Audio Jungle.
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วส เก้าสองหนึ่ง จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ เฟซบุ๊ก ไลฟ์สด รายงานการฟื้นฟูหลังน้ำลด ของ นปค ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมทั้งสัมภาษณ์ตัวแทนประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ ณ บ้านหนองแค หมู่ แปด ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ผม
หายเลย
คนเดินมา คนเดินมา
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา
ในพื้นที่นะครับของอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลม่วงลาดที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมเป็นเวลาเกือบสองเดือนครับ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่ครับได้มาดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาของนปคห้าสี่เป็นอย่างสูงนะครับที่ ได้มาช่วยเหลือพี่น้องตั้งแต่น้ำยังไม่ท่วมนะครับก็มาช่วยทำพนังเสริมพนัง จนกระทั่งน้ำท่วมนะครับก็ได้อยู่กับพี่น้องมาตลอดจนถึงวันนี้ครับเป็นเวลาร่วมสองเดือนครับ
พันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ